วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง Sniper Rifle ครับและหลายคนก็คงเป็นสายซุ่ม อยากจะเล่น snipe ถูกไหม แต่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเกมนี้ snipe อ่ะมันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ มันยังเล่นได้อยู่ แล้ว snipe ไหนล่ะ ที่ยังติด meta อยู่ตอนนี้ จากเว็บที่ผมไปหามาเนี่ยนะครับ ก็จะมีที่ติด tier นะ เอฟ เจ เอ็กซ์ Imperium Victus เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ แล้วก็ Cat เอ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เค Stalker แต่ว่าผมขอเลือกเป็น เอ็กซ์ อาร์ เค Stalker ดีกว่า เพราะว่ามันน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็น่าจะสะดวกต่อการเคลื่อนที่นะครับ เรามาดูพร้อมกันว่าเราจะต้องแต่งแบบไหน ทีนี้เนี่ยผมมี o f a t Black Cell อยู่เป็น skin ปืนของ Battle Pass Season ที่แล้ว ที่เขาแนะนำให้แต่งเนี่ยเขาใส่มาเป็น วี ที เจ็ด นะครับ ก็คือปากกระบอกปืนเนี่ยจะควบคุมการสะบัดนะครับ เพิ่มระยะเพิ่มความแม่นยำ แต่ว่าเวลายก scope นี่ช้าช้าเพราะว่าปลายปืนมันหนักนะครับ ปากกระบอกเนี่ยจะเป็นกระบอก Fission หกสิบ ใช่ไหมอันนี้คือที่เขาเตรียมมาให้นะคร่าวๆ loadout เอ็กซ์ อาร์ เค ที่ผมจะทำเนี่ย ปากกระบอกเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ วี ที เจ็ด Spitfire ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเรามี Sonic Suppressor เนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าการเล่น snipe เนี่ยนัดแรกเอาไว้เจาะเกราะนัดที่ สอง คือต้องยิงให้ล้ม ส่วนบาเรลเนี่ยนะครับท่อปืนเราใช้เป็นเอ่อ Fission หกสิบ ก็ได้นะครับ ใส่อันนี้ดีอยู่แล้ว พานท้ายเนี่ยเราเอาออก ส่วนกระสุนเนี่ยเราจะต้องใช้กระสุน High Gain Round หรือจริงๆ ก็จะใช้กระสุนหัวระเบิดก็ได้ อันนี้จะสร้างสถานะบาดเจ็บนะครับ แต่ว่าผมอยากใช้ High Gain Round เพราะว่าระยะกับความแม่นยำมันเยอะ กระสุนความเร็วสูงมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเวลาเรายิงอ่ะ ปกติ snipe เราจะเล็งเผื่อใช่ป่ะ เพราะกระสุนมันพุ่งไกล แต่อันนี้คือเราไม่ต้องเล็งเผื่อก็ได้ เพราะว่าเรามีกระสุน High Gain Round มันจะช่วยในเรื่องของการทาบเป้าให้มันตรงตัวศัตรูไปเลย
กินข้าวรึยังครับ
กินแล้วครับเรียบร้อยวันนี้มาม่าไข่ครับผม เราจะใส่ลูกเลื่อนเป็นลูกเลื่อนเบา ลูกเลื่อนเบามีข้อดียังไง คือเวลาเรายิงมันจะขึ้นลูกไวนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เราจะใส่คือ scope scope เนี่ยตามเว็บ meta เนี่ยเขาแนะนำมาว่าเป็น Henrichter
ติดตามพี่ตั้งแต่พี่แคส Resident Evil สี่
อุ้ยขอบคุณมากครับ Henricher Hybrid Scope นี่ไง เจอแล้ว scope นี้ที่ดีเลยก็คือเราจะเพิ่มระยะเพิ่มความแม่นยำได้ความคล่องตัวแล้วก็การใช้งานนะครับ
ไม่วอร์มปืนก่อนหรอ
ไม่ต้อง warm หรอกระดับเนี้ย ลุยเลย มา พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ กรุงเทพครับผม ไลฟ์บ้าแดงไหมครับ ไลฟ์ครับ พี่เล่นเกมทุกวันไหมครับ เล่นทุกวันเนี่ย มาดิ เมื่อกี้ใครลง ปืนอะไรวะ ยิงหนักจังวะ snipe เหรอ snipe แน่เลย ไม่ลงมาเหรอแล้วไปไหนอะ
รอชม Hitman สองพันสิบหก
จัดไป จะได้เล่นหรือเปล่านะ Hitman สองพันสิบหก เนี่ย เห็นปะ What the ใครวางกับดักระเบิดไว้วะ
เมื่อเร เอฟ โอ วี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมว่ายังช้าอยู่ ห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้ยร้อยยี่สิบบนมือถือหมายหมายถึงอะไร เอฟ โอ วี กับ frame rate ไอ เอฟ โอ วี กับ Hertz มันมันต่างกันนะ เอฟ โอ วี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มันไม่มีดิ บนคอมมันมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบดิ เอฟ โอ วี มันไม่ใช่ Hertz นะไม่ใช่ไม่ใช่ frame per second นะเว้ย มันคนละอย่างกันนะไม่มีมุมยิงเลยว่ะ บ้ากลับไปหยิบ snipe กันดีกว่า อธิบายการเล่นได้ไหมครับ มันก็คือ Battle Royale นะครับ อยู่เป็นคนสุดท้ายวงบีบเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเอา AirDrop ไอ้กล่อง AirDrop เนี่ย มันจะตกทุกตา มันเป็นปืนที่เราเตรียมไว้นะครับ มันเป็นปืนที่เราสามารถแต่งไว้ได้ ไอ้กล่อง AirDrop สีฟ้าเนี่ยที่ผมโดดมาเก็บเนี่ย ก็คือปืนที่เราแต่งปืนที่เราเก็บเวลมา ปืนที่เราเตรียมไว้ เราสามารถมาหยิบจากตรงนี้
Bullet A I systems online.
ไปเล่นได้ แล้วก็
You are cleared for combat.
ใครมองวะ เนี่ยมาละ ข้างบนมีคน เมื่อกี้ผมเห็นคน ไปไหนแล้ววะ เชื่อวะ ตาฝาดไม่มีอะไรหรอก น่าจะเป็นประตูมากกว่าไม่ใช่คนปรับปุ่มจอยได้ยังครับ เอ่อ จากตัวเกมโดยตรงยังไม่ได้ครับ ต้องไปปรับในเครื่องเอาเองเอ้ยเดี๋ยวผมซื้อ ยู เอ วี ได้นี่หว่า เหมือน Warzone ปกติเลยครับ เอ้า <laughs> โดดผิดเหลี่ยม จริงๆต้องลงพื้นตรงนี้
Flanking here. Need recon overhead.
เลยเสียลูกฟรีไปทีหนึ่งเลย ไม่เป็นไรไปปล้นจากคนอื่นเอาก็ได้
เล่นจอยครั้งแรกโคตรยาก
ใช่ มันจะยากหน่อย แต่ถ้าเป็นแล้วก็เป็นเลย ก็เป็นวิชาติดตัวไป แถวนี้มีคนอยู่คนหนึ่ง อุ้ย
Quiet kill.
ไอหมอนั่นไม่มีเกราะ
สี่ร้อยห้าสิบ คนดู
อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาดูครับ Warzone Mobile ครับเกม Battle Royale ครับผมกติกาง่ายๆครับ อยู่เป็นคนสุดท้าย วงบีบ มีแบบเล่นคนเดียวสามคนสี่คน ถ้าคุณไม่ชอบสำหรับ Warzone Mobile นะถ้าคุณไม่ชอบเล่นแบบ Battle Royale แบบนี้ ก็มีโหมด Multiplayer ให้คุณเล่นฝั่งละหก มียึดธงยึดจุด
ตอนนี้เก็บตังค์ซื้อแอปต่อคีย์บอร์ดรอเล่น
อะไรอย่างนี้
Warzone
แอปต่อคีย์บอร์ด ไม่ได้ดิโดนแบนดิ เกมเขาอนุญาตให้ใช้แค่จอย อุปกรณ์เสริมอ่ะ เหมือนข้างบนจะยังอยู่ปะ ผมจะค่อยๆปีนขึ้นไปเบาๆผมไม่แน่ใจว่าข้างบนยังอยู่ไหม แต่เราจะปีนช้าๆเดี๋ยวเขาได้ยินเสียง เห็นคนอื่นเล่นได้ ถ้าจะใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นก็ไปเล่น Warzone บนคอมสิวะมาเล่น mobile ทำไม ผมไม่มีคอมครับพี่แต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมาโกงคนอื่นนี่หว่า
มาแล้วพี่ไอสุดลีฟ
อุ้ยสวัสดีครับ โอเคมา
Cardio detected.
ความไวเท่าไหร่เก้าเอ่อสิบสิบครับ หนึ่งเมตรเกาะแตก
Enemy armor has been depleted.
โอ้ยอีกเม็ดไม่โดนยิงสุ่มทะลุเต็นท์ไม่โดนตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ อ๋อออกไปนู่นแล้ว
Reload. Enemy marked.
ลองดิ ลองดิลองดิ โอ้ยไม่โดน เฮ้ย ไม่ล้ม โอเคตาย
Quiet kill.
กระสุนยังพอเล่นอยู่
โอ้โหบอกโกงแค่เครื่องผมยังภาพแตกยังกระตุก ไม่กั้นหายใจหรอครับ
กลั้นกลั้นเมื่อกี้กลั้น เห็นป่ะพอไกลมากๆก็ยิงเกาะไม่แตก
Good hit on enemy target.
มันต้องเป็น snipe ไอตัวนั้นอะ work เหมือนจะอยู่ในตึกนั้นตัวหนึ่งแล้วเขาเข้าไปในตึก control ทำไมวะ
กินหนมนำกันขับ
ครับฝากกินเผื่อด้วยครับ พี่มานานหรือยังมาได้ชั่วโมงแล้วครับ พี่เติมไปกี่บาทเกมนี้โอ้ย
ผมว่าช่วยได้เยอะเลยกั้นหายใจ
ยังไม่ถึงหมื่นหรอก ใช่คืออย่างนี้ครับ เกมเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเล็ง snipe เฉยๆอ่ะ คุณเห็นปะ มันจะส่าย มันจะค่อนข้างส่ายเลยเห็นปะ
Scanning for enemy threats.
แต่ถ้าเรากั้นหายใจปุ๊บมันจะนิ่ง ถ้าเรากดกั้นหายใจปุ๊บมันจะนิ่งแต่พอถ้ากั้นหายใจไปนานๆแล้วเราไม่ยิงอ่ะมันก็จะกลับมาส่ายหนัก ส่ายเหมือนเดิม ทีนี้เนี่ยแผนของเราก็คือเหลือหกคนใช่ไหม ยู เอ วี เราไม่มีแล้วเหรอ ใครปาอะไรเล่นกลางถนนวะ อุ้ยมีคนมอง ตรงไหนวะ น่าจะมุมนู้นหรือเปล่าวะ ผมใส่ skill High Alert มา เหลือห้าคนสุดท้าย ผมว่าโซนนี้ยังมีอยู่ แต่ยังหาไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ไหน ในตึกก็มีตัวหนึ่ง แสดงว่าในตึกจะต้องออกมาทางหน้าต่างเหรอ ถ้าจะให้ดี
ที่เดิมเหลี่ยมเดิม ห้าร้อยห้าสิบห้า
เออ วงมันจะจบ
ทำไมวงเดิมเลย
ผมก็ไม่ทราบครับ ไอ้หมอนั่นจะขึ้นไปฆ่าเรา ทำไมวะ เดินสวนกัน เนี่ยลงมาละ ยิงไม่โดนวะ ปาควันปิดไปแล้ว โห แล้วให้มาสู้ระยะประชิดแบบนี้ เข้ามาแอบข้างในก่อนแล้วกัน
I've gotten out of worse scrapes, huh?
What? รีโหลดกระสุนด่วนๆเดี๋ยวได้บวกแน่ เจอละ เราต้องวิ่งตาม โอ้ย ชิบหายแล้ว ใส่เกาะทันนะวะ เกาะหนึ่งก็ยังดี โอเค สุดท้ายแล้วอ่ะ เอาพี่ทำไมผมมาเจอพี่อ่ะไม่ได้กดดักนะทุยไม่เชื่อ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็ไม่ได้ใช้สไนเพื่อเป็นแชมป์เห็นปะก็ต้องเอาปืนกลไปไล่ยิงอยู่ดีในระยะประชิด